ควบคุมโดยคุณครูประกรณ์วัฒนอุดมค่ะ จากโรงเรียนบ้านเนินทองค่ะ
ที่เคารพ กับผมว่าที่ร้อยตรีวิชิต สุประมิตร ประธานเครือข่ายสถานศึกษาท่าแซะหนึ่งและกรีฑา โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้
การแข่งขันกีฬาเครือข่าย นะครับของ ลุ่มน้ำ ท่าแซะครั้งที่ สิบเก้า หรือว่า เครือข่ายท่าแซะหนึ่ง นะครับก็ต้องขอชื่นชมด้วยความจริงใจนะครับเพราะว่า ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสไปร่วม เป็นประธานพิธีเปิด การแข่งกีฬาภายในไม่ว่าจะเป็นกีฬาสีกีฬาอำเภอ นะครับและกีฬาเครือข่าย วันนี้ครับ กลุ่มเครือข่ายท่าแซะหนึ่งได้ จัดการแข่งขัน แล้วก็มีโรงเรียนถึง สิบเก้า โรงเรียน นะครับก็มองคล้ายๆกับถ้าเราไม่รู้บริบทก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นกีฬาอำเภอนะครับเพราะว่า มีนักเรียนมีคณะคุณครูมาร่วมงานอย่างมากมาย นะครับแล้วก็ขอฝาก ไปยังท่านประธานเครือข่าย คณะผู้บริหารศึกษาคณะคุณครูนักเรียนนะครับว่า ปีนี้นะครับน่าจะเป็นปีแรกนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชุมพร ท่องเที่ยวและกีฬา เราได้สานสัมพันธ์ในการจัดการแข่งขันกีฬาจังหวัดหรือมหกรรมกีฬานักเรียนเกิดขึ้น ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ก็เชื่อมั่นว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเครือข่ายท่าแซะหนึ่งก็ได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ กำหนดการจัดการแข่งขันแต่ละปีนะครับเรื่องกีฬาเนี่ยผมอยากจะเรียนในเครือข่ายศึกษานะครับว่า ถ้าในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย การแข่งขันกีฬาที่เม็ดใหญ่ๆก็คืออบจ.ครับ เราจะเน้นในเรื่องของประชาชนและเยาวชน และหลังจากนั้นทุกปีการศึกษาครับจะมีการแข่งขันกีฬานักเรียนมหกรรมกีฬานักเรียนเกิดขึ้นทุกเดือนสิงหาคมเพราะนั้นต่อไปข้างหน้าเนี่ยครับเครือข่ายก็ดี กีฬาอำเภอก็ดี นะครับคาดการณ์ว่าจะต้องจัดก่อนเดือนสิงหาคมเพราะอย่างน้อยเป็นการคัดเลือกนักกีฬา เพื่อที่จะมีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาจังหวัดทีนี้เรามีเครือข่าย ประถมศึกษาพื้นที่เขตหนึ่งประถมศึกษาเขตสองอาชีวศึกษามัธยมศึกษา แล้วก็ในส่วนโรงเรียนของเอกชนและโรงเรียนของท้องถิ่นเพราะนั้นมีหลายสาขาที่ส่งนักกีฬานักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน
ท่าแซะครั้งที่ สิบเก้า นะคะ
เดี๋ยวมาเปิดฟรี
ท่านที่หนึ่งนะคะ เด็กชายบวรพลตรีเปรมค่ะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
น้อยนะคะ แต่งกายด้วย
พลาดไปบ้างก็ขอโทษขออภัยได้ขอเสียงตบมือต้อนรับนักเตะนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ อ่ามีนำทัพนำทีมมาท่านเลขา หาอากับไหลเข้ามาในบริเวณหน้ากลางสนามครับนี่ก็มองหาตัวขยับเพื่อนขยับจี้เข้าหาเข้าไปในแดนครับอาก็แทง